ถึงเรื่องของตัว Ultimate ให้กับแฟนรายการทุกคนทราบ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรได้เห็นว่ารายการเรานำเสนอรูปแบบแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้เกิดความประทับใจ เพราะเราอยากจะสร้างรายการไม่ใช่แค่รายการท่องเที่ยวธรรมดาแต่อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนออกมาใช้ชีวิตด้านนอกเพื่อออกมาท่องเที่ยวครับ
ครับ โอ้โห
นี่แหละ การเดินทางและไลฟ์สไตล์ของจริงนะฮะ
และนี่ก็คือแนวคิดของในปี 2026 หรือเปล่าครับ กับ Ride the Promise
ต้องบอกว่าในปี 2026 นะครับ หรือว่าในปีก่อนๆหน้าที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกว่าในปี 2026 เนี่ย จะมีความชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเรียกว่ารายการก่อนถ่ายทำส่วนหนึ่ง รวมถึงกิจกรรมที่เราเพิ่มเติมขึ้นมา นอกเหนือจากตัวเนื้อรายการ อย่างที่ทุกท่านที่เข้ามาในงานตั้งแต่ตอนเขาเรียกว่าบ่ายๆ แล้วก็จะเห็นอยู่ ไม่ว่าจะมีบูธกับที่รายการร่วมกับ partner นะครับ เป็น The First Ultimate Big Fan
ครับผม
by Exa อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราพยายามจะให้อยู่จากในจอสู่นอกจอ
อืม
รวมถึงอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็คือในปีนี้ก็คือ The First Experience by AIS 3BB Fiber 3 ครับ
ครับผม โอ้โห จริงๆก็นี่คือ roadmap นะฮะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านได้รับชมกันอยู่ตอนนี้นะฮะ บนทางหน้าจอของเราก็คือ เรามี roadmap ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในปีหน้าแน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่พีค่อยๆ เล่าอธิบายทีละกิจกรรมหน่อยนะฮะ อาจจะยาว
ครับ เราเริ่มกันที่เรื่องของแรลลี่ก่อนดีกว่าครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นหนึ่งอันที่ต้องบอกว่าแฟนๆรายการเนี่ยชอบมากและกระแสตอบรับดีจริง ๆ ครับ
นั่นก็คือ Summer Rally
ครับผมต้องบอกแจ้งนิดนึงต้นกำเนิดของตัวแรลลี่ต้องบอกอย่างหนึ่งคือเราเมื่อตอนที่เราเกิดวิกฤตตอนโควิดนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ออกนอกประเทศไปไหนเลยเราก็จะมีการถ่ายทำรายการในประเทศไทยทำให้เราทราบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีร้านอาหารที่ดีๆมันมีโรงแรมที่ดีๆบริการที่ดีๆอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำรายการในเมืองไทยในช่วงนั้นเราก็เลยไปถ่ายทำเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็จะมีแฟนรายการกลุ่มหนึ่งครับ
ครับผม
inbox เข้ามาว่าอยากให้เราจัดโปรแกรมเกี่ยวกับในประเทศไทยบ้าง แล้วก็เหมือนแบบอยากใกล้ชิดกับพิธีกรที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เราก็เลยทำครั้งแรกครับตอนเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วใช่ครับ
ครับผมเป็นกิจกรรมที่เราตั้งใจว่าจะให้แฟนรายการเนี่ยมาเหมือนแบบ fan meeting กับพิธีกร
ครับผม
ครับผมก็เริ่มต้นในปีนั้นเสร็จปุ๊บต้องบอกว่าพอเราจัดปีที่ 1 เสร็จปุ๊บปีที่ 2 ก็มีการ request เข้ามาอีก ผลดีเกินคาดครับจากล่าสุดจากเราเริ่มต้นเนี่ยแค่ 50 คัน
ครับ
ปีที่ผ่านมารวมแล้ว 160 คันครับ
โอ้โห เต็มเลยนะฮะ
และ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า 2 อาทิตย์ครับ ต้องบอกเขาต้องขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านจริงๆครับ มีบางท่านที่ผมเห็นอยู่ในงานตอนนี้ โอ้โห อุดหนุนผมทุกปีเลย
2 อาทิตย์คือจองเต็มเลย
จองเต็มครับ
ครบแล้วเรียบร้อย
160 คัน คอนเซปต์ของตัวแรลลี่อย่างที่ผมบอกก็คือพักดี กินดี อยู่ดี
ครับ
รวมถึงครับ ของรางวัลก็ดีด้วยครับ
โอ้โห
เหมือนเป็นคอนเซปต์อีกอันหนึ่งว่าทุกคนจริงๆนะต้องมีของรางวัลติดไม้ติดมือกลับไป
ครับ
ทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปีแรกเนาะเราไม่ได้ตั้งใจเรื่องของรางวัลก็จะมีแฟนรายการบางคนที่ในปีที่2บอกว่าเนี่ยคันนี้ไม่ได้เลยเราก็เลยมีความตั้งใจ
อืม
ครับ
ทำในปีที่3คือทุกคันครับได้ของรางวัลหมด
อืม
ครับผมแล้วก็
ตัวอย่างของรางวัลหน่อยสิครับพี่ปิ๊กครับ
ตัวอย่างของรางวัลเอาเป็นว่ารางวัล ที่1แล้วกันนะครับแข่ง
ครับผม
ปีที่ผ่านมาจะได้รับเป็นแพ็กเกจทัวร์ครับไปที่ กรุงเทพโปรตุเกสครับ
โปรตุเกสนะฮะโอ้โห
เกตเลย
แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีของสปอนเซอร์เองต่างๆที่มีเพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบิน
ครับ
ว่าบัตรที่พักโรงแรมต่างๆรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
อืม
ก็คือจริงๆแล้วเอาพูดตรงง่ายคือจ่าย สี่หลักแต่ว่ารับของกลับบ้านนี่คือหลักแสน
เยอะจริงๆฮะนั่นโปรตุเกสนี่คือแค่การยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ
ทำได้ไง ครับผม
ในงานวันนั้นโอ้โหต้องบอกเลยว่ามีอีกหลาย destination มากจริงๆนะแล้วก็ของรางวัลไม่ได้มีแค่นี้มีเยอะมากด้วยฮะ
ครับผมนะฮะแต่ว่าความสนุกของ Summer Rally เนี่ยนะครับส่งต่อถึงในช่วงของปลายปีนั่นก็คือ Winter Rally
ในส่วนของ Winter Rally ก็คือปีนี้เราจะมีจัดแรลลี่ทั้งหมด2ครั้ง
ครับ
ก็คือจากเดิมเนี่ยเราจะมีแค่ Summer Rally ปีนี้เราจะมีเรื่องของตัว Winter Rally เกิดขึ้นด้วย
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของปี 2026 นอกเหนือจากตัวแรลลี่แล้ว2ตัวก็จะมีกิจกรรมใหม่อีกหนึ่งกิจกรรมครับซึ่งเป็นกิจกรรมเขาเรียกว่า
ครับ
The First Ultimate Fair ซึ่งเราจะจัดเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะหรือว่าไลฟ์สไตล์ของการท่องเที่ยวต้องบอกอย่างหนึ่งคือไลฟ์สไตล์ของการท่องเที่ยวการพักผ่อนนอกเหนือจากเรื่องการท่องเที่ยวแล้วตั๋วเครื่องบินโรงแรมหรือว่าในส่วนของร้านอาหารแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยว